ภาพ Outlook ของ บี บี แอล น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีทั้ง year on year และ Q on Q กรุงไทยเองเนี่ยไตรมาสที่สองปีที่แล้วงบไม่ดีงั้นปีนี้งบน่าจะเติบโตดีเลยในภาวะที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยขอเลือกคนที่แข็งแกร่งก่อน
เอาละครับคุณเอกครับ Outlook แบงก์ใหญ่แต่ละแบงก์ขอสังเขปนะครับไม่เกิน สองถึงสาม นาทีแต่ละแบงก์นะครับแบงก์ใหญ่ที่บ้าที่ว่าก็มี BBL KBANK SCB และ KTB คุณเอ๋จะเริ่มใครก่อนแต่ข้อจำกัดก็คือขอแบงก์หนึ่งไม่เกิน สองถึงสาม นาทีสำหรับ Outlook สี่ แบงก์ใหญ่นี้เชิญครับคุณเอ๋ครับแบงก์ไหนก่อนดีครับ
ก็ ก็สั้นๆครับ บี บี แอล เนี่ยเราคิดว่า ฐานกำไรปีที่แล้วเนี่ยต่ำมากคือประมาณสัก หกพันสามร้อย ล้านบาทฉะนั้นเนี่ยภาพ Outlook ของ บี บี แอล น่าจะมีโมเมนตัมที่ดีทั้ง year on year และ Q on Q
อืม
นะครับอ่านะครับก็เราน่าจะเป็นหุ้นที่ โตทั้ง year on year Q on Q นะครับก็จะมาจากตัวสำรองหนี้ต่างๆที่เป็นขาลงเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องของสินเชื่อต่างๆที่ทำให้รายได้ดอกเบี้ยสุทธิเติบโตนะครับเช่นเดียวกันกับ KBank ครับ KBank เองเราคิดว่าก็น่าจะมีกำไรเติบโต year on year ชัดเจนเพราะว่าปีที่แล้วไตรมาสสองไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็เทียบกับไตรมาสหนึ่งก็น่าจะเฉือนไปบวกประมาณสัก ไม่ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะโตทั้ง year on year และ Q on Q เช่นเดียวกันก็จะมาจากเรื่องของสำรองหนี้แล้วก็เรื่องของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่ที่โตตามสินเชื่อฉะนั้น บี บี แอล KBank เทรนด์ผมคิดว่าคล้ายคลึงกันนะครับ กรุงไทยเองเนี่ยไตรมาสที่สองปีที่แล้วงบไม่ดีงั้นปีนี้งบน่าจะเติบโตดีเลยแต่ว่าไตรมาสหนึ่งคงจะพีคไปแล้วที่ แปดพันแปดร้อย ฉะนั้นเนี่ยเทรนด์ของ KTB กำไรคงจะโต year on year แต่ว่าลดลง Q on Q นะครับส่วน SCB เท่าที่ดูคร่าวๆเช่นกันครับ year on year น่าจะโต นะครับ double digit เหมือนกันคล้ายๆสี่แบงค์เนี้ย year on year โตเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับแต่ว่า Q on Q น่าจะแบนๆ flat ประมาณสักกำไรไม่ไม่น่าหนีกันเท่าไหร่ฉะนั้นถ้าเกิดจะดูความน่าสนใจผมยังเทไปที่ BBL KBank ที่น่าจะโต year year คิว คิว KTB เนี่ยบวก year year นะครับแต่ว่าลดลง Q on Q SCB บวก year on year แต่ว่า Q on Q น่าจะเจ้ากัน ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับแบงก์ใหญ่ชอบสองแบงก์ บี บี แอล กับ KBank นะครับ บี บีแอลกับ
ครับ
KBank คุณเอ๋ก็น่าจะชินนะเวลามาคุยรายการนี้ก็มักจะถูกบีบ ให้เหลือแค่เพียงแบงก์เดียวอยู่เป็นประจำ
<laughs> อ่า
นะครับเหลือแบงก์เดียวคุณเอ๋ครับเลือกใครครับ
ฮะ ก็ยังไม่เปลี่ยนใจนะฮะยังยังเลือกพี่ใหญ่อย่างอย่าง บี บี แอล เพราะว่าก็มองในแง่ของตัวงบที่น่าจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่องไปถึง คิว สาม ด้วยอะนะครับต่อเนื่องไปถึง
อืม
คิว สาม ด้วยแล้วก็ราคาหุ้นก็ยังไม่แพงแล้วก็ยังคงให้น้ำหนักในเรื่องของความเสี่ยงที่จำกัดจากการที่เน้นกลุ่มลูกค้ารายใหญ่
อืม
มากกว่าก็เลยยังเป็นธีมที่ผมยังไม่เปลี่ยน แต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนของเศรษฐกิจนะ ตรงนั้นเองเราอาจจะเห็นการ K-Bank อาจจะเร่งเร่งตัวก็ได้แต่ขอดูสักสัก สองสาม เดือนเพราะว่าในภาวะที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยขอเลือกคนที่แข็งแกร่งก่อน ขอขอเลือกคนที่แข็งแกร่งก่อนแต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลาย
ครับ ครับ
เราอาจจะต้องเลือกคนที่มีแนวนโยบายที่ aggressive อย่าง K-Bank ก็ได้งั้น number one ของผมยังเป็น บี บี แอล ครับ
ครับ เอ่อ เป้าพื้นฐานปลายปีนี้ บี บี แอล เท่าไหร่ครับคุณเอ๋
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่เปลี่ยนครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะ มีย้ำด้วยนะไม่เปลี่ยน โอ้ย้ำนะดู <laughs> ซื้อ บี บี แอล เป้าไม่เปลี่ยนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าชอบมากที่สุด
ครับครับ
เอ่อ K-Bank แนะนำซื้อเหมือนกันนะครับ เป้าปลายปีเท่าไหร่ครับ
หนึ่งเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่บาท
ปลายปีนะครับ แล้วถ้าใครสนใจมีโปร สิบห้า เดือน หก ครับ สมัครชมย้อนหลัง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์เนี้ยนะครับ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท และส่วนลดพิเศษเพิ่มถ้าสมัครวันนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิทธิ์ในการสั่งจอง พรีออเดอร์ เสื้อ เอ็ม พี Shirt ปี หกห้า ในราคาพิเศษด้วย ในราคาพิเศษด้วย สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ